อ่ะลุกขึ้นได้เลยเสร็จแล้วครับ
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขอดูหน่อย
เป็นไงบ้างคะ
หันหันดูหน่อย โอเค work
นี่คือโง่เฮงต้องเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
ใช่ โอเคต้องเป็นแบบนี้ ความยาวต้องยาวได้สี่ห้าองศาตรงนี้เหมือนที่เราออกแบบเมื่อกี้
อือฮึ
หางคิ้วจะไม่แหว่งไม่ขาดที่หายไปเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เดี๋ยวเบี้ยวออกมาเลยก็ได้ นี่ฮะ อันนี้คือที่สร้างขึ้นมาให้ใหม่ ตรงนี้เลย เห็นไหม ดูออกปะ
นึกไม่ออก
<laughs> อันนี้คือสร้างขึ้นมาให้ใหม่เนี่ย
อือฮึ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 
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย อันนี้ของจริงเนี่ยมี
จ้ะ
มีเท่านี้ ตรงนี้ไม่มีเลย
ค่ะ
แล้วก็สร้างขึ้นมาให้เป็นธรรมชาติ จะดูไม่ออกหรอกมันจะเกินของจริงเข้าไป รับตาแป๊บนึงรับตาไว้ หลังจากวันนี้ให้ทำบุญ บ่อยๆเป็นประจำไม่ต้องทำเยอะนะบาทหนึ่งก็ทำได้ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับ มันจะดีขึ้นอีก นะ ทำโงเ่เฮงคิวแล้วก็ทำบุญให้เขาด้วย
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
หน้าดูพุ่งไหมคะ
น่าน่าชัดขึ้นแต่ว่าทำจริงมันจะ ดูเหมือนจะเข้มนิดนึงแต่จริงๆเดี๋ยวมันจะ drop ลงนิดนึงนะ
อืม
เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่มันจะ
สักประมาณกี่ปีคะอาจารย์
แดง ฮะ
เอ้ยสักประมาณกี่วันนะมันกว่าจะเลือน
วันสองวันก็นี่แล้ว ทำเสร็จใหม่ผิวมันจะมีแดงนิดหน่อยบ้างตรงขอบขอบเห็นว่าผิวมันจะแดงนิดนึง
อือฮึ อือฮึ
เดี๋ยวพอมันหายแดงมันก็จะเข้าที่ปกติ นะครับตาอย่างนี้น่าขึ้นนิดหน่อย เดี๋ยวนิกกี้เขาจะดูให้ต่อนะเดี๋ยวลงไปข้างล่างให้นิกกี้เขาดูให้อีกทีนึงเขาจะดูโอเคให้อีกทีนึง โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวตามลงไปเลย นะครับเรียบร้อย
โอเค
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยวถ่ายต่อลงไปเลยได้
โอเค
ตัดเอาเองเนาะ
ใส่
ใช่
ยาแก้ปวดหนึ่งเม็ดเดี๋ยวกินได้เลย ใส่ก่อนนะเดี๋ยวก็หายประมาณสิบห้ายี่สิบนาที
ต้องขึ้นใหม่ไหมไม่ขึ้นแล้วนะ
ไม่ต้องขึ้นแล้วลงได้เลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปเตรียมยาแก้ปวดก่อน
ได้ครับ ขอบคุณครับ
เนอะ
ไป
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
เป็นไงสวยไหม
สึกตอนนี้กำลัง เราแค่ยังไม่คุ้นชินกับคิ้วใหม่ของตัวเองนะคะรู้ว่าตัวเองเป็นแบบว่า เป็นพวกแบบคาริเชียนอะไรอย่างเงี้ยที่คิ้วแบบโก่งแบบสาวแบบ ฮอลลีวูดอะไรเงี้ย จะไม่ใช่แบบสาวเกาหลงเกาหลีคิ้วตรงๆไม่ใช่ เพราะว่าอาจารย์บอกเราบอกว่า เอ่อจะเปิดซับรับซับนะคะคิ้วต้องมีแบบว่าพื้นที่ในการกว้างหน่อยไม่ใช่แค่ตรงๆว้าย <laughs> นี่ครั้งแรกเลยในชีวิตพูดเลยนะฉันตัดสินใจมาที่นี่ เพราะอะไร ต้องถามคุณดิกกี้อีกที เสร็จแล้วค่ะเจ้
มาดูดิมาดูดิมาดูดิ
เยี่ยงไรนี่
ตายแล้วดูขาซะก่อน เฮ้ย มาดูนะขอดูนี่ก่อน
โอ้ยคิ้วสวยจังเลยค่ะ
ไหนนะคะขอดูหน่อย
อ่า
สวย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 
คิ้วสวย อ่าไหนดูคิ้วมอมอดิ
นั่งลงเชิญเลยค่ะ โอ้ยเลย
เดี๋ยว พอไหม
อืม
อะไรอีก
คือจะบอกว่าอันนี้มันจะดูเข้มนิดนึงนะคะแต่ว่าหลังจากนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ไอตัวเข้มๆก็จะกระเทาะออกสีจะจางลงนิดนึงแล้วก็ต้องมาเติมภายในสองเดือนนะคะสีจะอยู่ได้สามปีค่ะ อ่า
สองเดือนใช่ไหม
ชอบไหมคะ
อ่าดิฉันเหรอคะ
ค่ะ
ชอบสิคะแต่แค่ยังไม่ชินเฉยๆว่าแบบเฮ้ย
เออ เออ
หน้าพุ่ง
เอ้
อ่า
คือดูหน้าพุ่งเนาะ
ย
อ่าดู
ใช่ปะ
เออ
เฉียวๆฮะสวย
เออดูเฉียวๆ
เออ
สวย
ดูเป็นแบบ
น้ำพุ่งแบบนี้เดี๋ยวพุ่งก็พุ่งหา
เอ้
อ่
ค่ะ
ย
า
ต้องบอกตอนแรกคิ้วมันเป็นไงคิ้วกุดไหม
เอ้ยก็แบบว่าคือก็เขียนแบบตามปกติตามรูปคิ้วของตัวเองอยู่แล้วคือคิ้วของเปรี้ยวมันก็จะไม่ได้งอแบบโก่งมากไง
เออ อืมอืมอืม
มันก็จะแบบเหมือนตรงๆอย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้ตรงมากขนาดนั้นเออ
อ่า เออ
แล้วบางทีมันก็แล้วแต่ feeling เราเนาะเวลาแบบออกจากบ้านเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบยาวมาขนาดนี้แต่เคยได้ยินอยู่
เออเออเออ อืม อืมอืม อันนี้โง่เฮงนะ
โง่เฮงใช่ไหม
ใช่เป็นโง่เฮงโง่เฮง
นี่คือถ้าไม่โง่ไม่งงอะไรนะฉันก็ไม่ทำนะแต่นางบอกว่าโง่เฮงรับทรัพย์ฉัน
เออ จริง รับทรัพย์รับทรัพย์เออแล้วเออเอาเลยจ้า
อ๋อเหรอฉัน โอเคก็ได้
เมาหมอยเมาหมอยเออ
วันนี้เลยเหรอโอเค
แล้วชอบถูกใจไหมล่ะ
ถูกใจค่ะถูกใจ
เอออาจารย์เฟียใจเย็นไหม
อ่ะอาจารย์เหรอคะใจเย็นใจเย็น
ใจใจเย็นมากเออ สัก
นิ่งๆ
จริง
ใช
นะเป็นคนใจดีเป็นเก้งไม่ใช่
่ น่ารัก
เฮ้ย
<laughs>
โอเค
ไม่ใช่ละ
น่ารักมาก
เอาเฟียชอบก็ชอบเดี๋ยวสองเดือนมาเติมกันอีกทีนึงจ้าบ๊าย
ได้ค่ะ
บ๊าย
follow up นะ
บาย
บาย
คะ
before after.